สวัสดีค่ะ จากสถิติปี สองพันยี่สิบสาม พบว่าคนไทยมากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่ใช้มือถือในการเรียนรู้ นั่นแหละค่ะ จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ฉันสนใจว่า ถ้าเราสามารถประยุกต์ใช้มือถือร่วมกับสื่อกระบวนการการเรียนรู้นั้นจะเป็นอย่างไร กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินงานวิจัยทุกท่าน ดิฉันนางสาวณัฐภัทร ศรัทธาเจนสุข จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเจริญพัฒนาบริหารธุรกิจ ผลงานวิจัยที่จะนำเสนอเรื่องการพัฒนากระบวนการการเรียนรู้โดยใช้โปรแกรม ClassPoint ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น เรื่องการจัดการคลังสินค้าของนักเรียนระดับชั้น ปวช สองทับสี่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเจริญพัฒนาบริหารธุรกิจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญติดตามได้เลยค่ะ
ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ เราจะพบว่าจากการเรียนแบบบรรยายหรือแบบปกติทั่วไป นักเรียนจะเกิดความเบื่อหน่ายนะคะ ดังนั้นเราจึงเลือกว่าถ้าเราสามารถนำสื่อนะคะ ซึ่งก็คือโปรแกรม ClassPoint ซึ่งติดตั้งอยู่บน PowerPoint นั่นเองนะคะ เมื่อเรานำมาใช้แล้วเราจะเห็นว่าโปรแกรม ClassPoint นั้นจะช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนนั้นเกิดความอยากเรียน มีความสนุกสนานในการเรียนเป็นการจูงใจนักเรียนนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนและก็ผู้สอนได้มากขึ้น แล้วก็สามารถโต้ตอบกันได้แบบเรียลไทม์นะคะ โดยวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นดังนี้นะคะ หัวข้อแรกก็คือเพื่อพัฒนากระบวนการการเรียนรู้โดยใช้โปรแกรม ClassPoint ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น เรื่องการจัดการคลังสินค้านะคะ ข้อสองก็คือเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียน จากการใช้โปรแกรม ClassPoint ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น เรื่องการจัดการคลังสินค้านะคะ และวัตถุประสงค์ของการวิจัยข้อที่สามนะคะ ก็คือเพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้โดยใช้โปรแกรม ClassPoint ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น เรื่องการจัดการคลังสินค้านะคะ
กรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นตัวแปรต้นและตัวแปรตาม ส่วนตัวแปรต้นก็คือกระบวนการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรม ClassPoint แล้วก็ตัวแปรตามนะคะ ก็คือประสิทธิภาพของสื่อโปรแกรม ClassPoint ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้นค่ะ แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนโดยใช้โปรแกรม ClassPoint ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น แล้วก็ความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อกระบวนการเรียนรู้โดยใช้โปรแกรม ClassPoint ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรก็คือนักเรียนระดับชั้น ปวช สอง วิทยาลัยอาชีวศึกษาเจริญพัฒนาบริหารธุรกิจจำนวน สี่ ห้อง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ส่วนกลุ่มตัวอย่างนะคะ ใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบกลุ่มนะคะ ก็ได้แก่นักเรียนระดับชั้น ปวช สองทับสี่ จำนวน เก้า คนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพประกอบการดำเนินงานนะคะ ซึ่งภาพประกอบการดำเนินงานก็จะเป็นบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้โปรแกรม ClassPoint นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถเรียนผ่านมือถือได้เลย ก็จะเป็นการโต้ตอบกับผู้สอนแบบเรียลไทม์เลยนะคะ แบบว่าโต้ตอบกันแบบทันทีเลย แล้วก็มีการทดสอบ โดยใช้โปรแกรม ClassPoint นักเรียนสามารถรู้ผลรู้คะแนนแบบเรียลไทม์ได้เลยค่ะ ตามนี้เลย สรุปผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ตามตารางที่หนึ่งก็คือผลการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสื่อการเรียนการสอน โดยใช้โปรแกรม ClassPoint ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น ก็จะแบ่งออกเป็นดังนี้นะคะ ก็คือเราจะเห็นว่าประสิทธิภาพที่เกณฑ์ที่กำหนดไว้ก็คือ แปดสิบทับแปดสิบ นะคะ โดยคะแนนระหว่างเรียน นักเรียนก็จะได้ค่า แปดสิบสี่จุดสามหนึ่ง นะคะ แล้วก็คะแนนหลังเรียนนะคะ ก็คือ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด นะคะ เราก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพของสื่อเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ แปดสิบ แปดสิบ นั่นเองค่ะ ตารางที่สองนะคะ ก็จะเป็นผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนะคะ ก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้โปรแกรม ClassPoint ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น เราก็จะเห็นว่า คะแนนก่อนเรียนนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าหก นะคะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยหลังเรียนอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามสาม เราก็จะเห็นว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนะคะ ก็คือสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ ถึง เก้าจุดเจ็ดเจ็ด นั่นเองค่ะ โดยค่า ดี เอฟ อยู่ที่ แปด นะคะ ก็คือเราก็จะเห็นว่าผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนั้นเป็นไปตามประสิทธิผล สรุปผลความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อกระบวนการเรียนรู้โดยใช้โปรแกรม ClassPoint ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น เราก็จะเห็นว่าโดยภาพรวมนั้นอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าเจ็ด นะคะ เมื่อเราพิจารณาเป็นรายข้อเราก็จะเห็นว่าอยู่ในระดับมากที่สุดมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดแปด ก็คือนักเรียนหลังจากการเรียนโดยใช้โปรแกรม ClassPoint นักเรียนรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็สนุกสนานจากการเรียนรู้โดยใช้โปรแกรม ClassPoint สรุปผลการศึกษานะคะ เราก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพของกระบวนการเรียนรู้โดยใช้โปรแกรม ClassPoint นะคะ ก็คือในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้นก็คือเป็นไปตามเกณฑ์ แปดสิบทับแปดสิบ ซึ่งเราก็จะพบว่าประสิทธิภาพเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ ส่วนผลสลิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ เพราะว่าคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นคือเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ส่วนความพึงพอใจของผู้เรียนที่ได้เรียนในรายในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้นโดยใช้โปรแกรม ClassPoint ก็คือความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ส่วนข้อเสนอแนะนะคะ เพื่อนำผลการวิจัยไปใช้นั้น เราก็จะเห็นว่าข้อแรกก็คือควรที่จะนำกระบวนการการเรียนการสอนโดยใช้วิธีนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้กับการเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าเหมาะสำหรับห้องที่ไม่มีโปรเจคเตอร์ เพราะว่านักเรียนสามารถเรียนผ่านได้ทางมือถือได้เลย สามารถดูสไลด์ PowerPoint ได้ทางมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะนำโปรแกรม PowerPoint นี้ไปช่วยไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เราก็ควรจะศึกษาข้อมูลวิธีการใช้นะคะ เพื่อให้การนำสื่อนั้นไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับเนื้อหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเราจะต้องมีการปรับปรุงหรือประยุกต์ใช้รูปแบบให้เหมาะสมตามเนื้อหารายวิชาหลักสูตร แล้วก็มีการปรับปรุงให้เหมาะสม ส่วนข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปนะคะ เราควรจะมีการศึกษากระบวนการการเรียนรู้ รวมถึงการเสริมแรง การจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ทางการเรียนต่างๆนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นเกิดความสุขสนุกสนาน โดยใช้กระบวนการการเรียนรู้ โดยใช้โปรแกรม ClassPoint อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ควรนำไปทดลองใช้เพิ่มเติมกับกลุ่มตัวอย่างอื่นๆ เพื่อว่าเราจะได้ศึกษาผลที่ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ควรศึกษาในรายวิชาระดับชั้นอื่นๆเพิ่มเติมด้วย แล้วแล้วก็รวมถึงตัวแปรอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพื่อให้ประสิทธิภาพของการใช้สื่อโปรแกรม ClassPoint เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ดิฉันหวังว่าผลงานวิจัยนี้จะเป็นประโยชน์ในการนำไปประยุกต์ใช้ในการเลือกรูปแบบการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนได้มากที่สุด ดังนั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจว่าผลจากกระบวนการการเรียนรู้ของท่านจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนั้น เราจะต้องศึกษากันต่อไป เราสามารถติดต่อกันได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ